มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ
นี่สายไฟก็ได้
โอ้นึกว่าไผ่
ครับสวัสดีครับ
เห็นยังครับนี่
กำลังเตรียมงานครับ
อ๋อ โอ้ นี่แต่คนแปลกๆเนาะมันเนาะ ส่วนมากกับผมสิแปลกกว่าหมู่ ตอนนี้บ่าวซ่อนของเราก็กำลังเตรียมงานนะครับนะ คิดว่า บ่าวซ่อนจะทำอะไรครับนี่
ขุดหลุมแบบครับ เทคาน
อ๋อคานนี่บ่
ครับ
คานเสาประตูนี่บ่
แม่นแล้ว
อ๋อนะครับ
ค่อนข้างจะลึก
โอ้ เสาไฟนี่สิได้ง่ายเลยเนาะ
ครับ
เออ ครับ ตรงเสาเป๊ะเด๊ะเลยนะครับ
อื่นโอมากอะ
เรามาดูว่าหนูดีเข้าไปในป่าข้าวแล้ว จะ <laughs> จะหลงไหมนะครับ คงไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าประชากรเราเยอะนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเขาชอบเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ช่างใหญ่ของเราก็ ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือส่งมาจากเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เขาจะทำอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตอนนี้บ่าวซ่อนของเราก็กำลังขุดขุดดินนะครับ เพื่อจะเป็น วางแบบคาน นะครับ ต้องคุมอย่างใกล้ชิดนะครับมิฉะนั้นแล้ว บ่าวซ่อนนี่ก็จะหายตัวลงไปในป่าข้าวนะครับในในในป่าข้าวข้างๆนะครับ อู้งานนะครับอู้งาน เอา มีอีกตัวหนึ่งหายลงไปเลยยังไม่เจออยู่นะครับ หนูดี หนูดี โอ้ลุงสี ลุงสี มีหยังอยู่ในนั้นน่ะ อ๋อคักเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นได้เล่น อืม ขุดลึกบ่เบาซ่อนนี่
ลึกครับ
ลึกเนาะ เบื้องต้นมักนี่ได้มักสมอนี่ได้ ตอนนี้หลังจากที่เรียนจบมาแล้วก็นะครับ ได้ใช้วิชาชีพที่ร่ำเรียนมานะครับ ปอะไรก็ปวสบ่
ปวช
ปวสเนาะ ได้ ใช้วิชาชีพตัวเองนะครับมาทำงานแล้วนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ <laughs> จบช่างยังก็
ช่างยนต์
ช่างยนต์แต่มาทำก่อสร้าง คนเราก็ไม่แน่นอนนะครับ
เขาเรียกว่าเรียนอาวุธ
อาจอาจจะรุ่งอาจจะรุ่งกว่าที่เรียนมาครับไม่แน่นะครับคนเรา เพราะว่า มีลุงศรีเป็นกุนซือกำกับดูแล อย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็ฝึกงานนะครับขุดดินไปก่อนนะครับ นี่คนเราต้องเริ่มจากนับหนึ่ง แล้วก็นับหนึ่ง นะครับ ก็จะขุดเป็นร่องคานมานะครับมาเชื่อมกับ เสาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นร่อง ขุดร่องมาตัวนี้ มาเชื่อมกับ ตัวนี้อีก นะครับ นี่ก็คือภารกิจบ่าวซ่อนนะครับ ขุด ร่องคานไว้เทคาน เชื่อมต่อประตู ประตูนี้ใช้รีโมทอยู่บ่ซ่อน
ประตูฝั่งนี้บ่ครับ
ครับ
บริษัทครับปิดเปิดเอาครับ
ปิดเปิดบ่รีมือบ่
แม่น
โอ้ย เอาแบบเลื่อนบ่หรือแบบ
มัน บ่รู้ครับครับ
ต้องใส่ล้อเลื่อนแล้วเนาะมันจะคือเนาะ
ครับ
ฮะ แบบเลื่อน เลื่อนข้างเดียวบ่ โอ้ครับครับแบบเลื่อนนะครับนะ แต่ตอนนี้ต้องให้ได้คานเลื่อนสักก่อน <laughs> ที่ได้ยินเสียงก๊อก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 อย่างนี้ก็คือเสียงลุงศรีนะครับนี่ เตรียมงานละเก็บเศษเหล็กเก่าๆเนาะลุงศรีเนาะ มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ มิฉะนั้นแล้วก็เสียทิ้งไปเอาตัวใหม่มาเรื่อยมันก็จะสิ้นเปลือง ผมก็จะอยู่นี่แหละครับ ใกล้ๆช่างบ่าวซ่อนนี่แหละครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ ถ้าผมไม่อยู่เดี๋ยวก็จะโดดลงป่าข้าว อู้งาน เอ้า นึกว่ามันไผ่ โอ้ เห็นลูกชายอันจับเสียมลงมาเลยเนาะ เอายาย หนูดีหาย
มาสิบ่
อืมอยู่นี่
ยังสิขึ้นมา มันลงไปหากิน
เล่นเล่นขี้ดื้อมันนะ นี่ก็คือประตูนะครับประตูทางผ่านระหว่างบ้านลุงศรีกับบ้านพี่เดือนและน้องหนูนา นะครับอยู่แค่ขั้นตอน วางรากฐานนะครับ เป็นคานนะครับ ต้องขุดร่องก่อนนะครับ
นี่นะ
ตอนนี้ก็เริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับนะ นี่ก็คือประตูฝั่งบ้าน ระหว่างบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับกับลุงศรีนะครับ จะทำให้มีประตูนะครับ เดี๋ยวประตูอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งก็ อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานนะครับขุด เพื่อวาง โครงเหล็กนะครับ แล้วก็ เทนะครับ ประกอบแบบคานแล้วก็จะเทนะครับ ซึ่งก็ คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เจองานหินแล้วนะครับ ขนาดยังไม่ลึกเท่าไหร่ก็เจองานหินแล้ว
งานไม้งานไม้หมดเป็นงานหิน
งานไม้บ่โอ้ยงานไม้กับงานไม้ เอาเราก็จะมาดูกันว่าบ่าวซ่อนจะเจออะไรลงไปอีกถ้าลึกลงไป ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ